สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโปรแกรมจำลองนะคะ เป็นโปรแกรมจำลองระบบร้านเช่าชุดค่ะ เราก็จะมาหน้าเข้าสู่ระบบนะคะ ใครยังไม่สมัครสมาชิกนะคะ ก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้ค่ะ เราจะเข้าสู่ระบบนะคะ พอเข้าสู่ระบบ แล้วก็จะขึ้นหน้าแรกนะคะ ก็จะเป็นหน้าให้เลือกชุดที่เราจะเช่าค่ะ สมมุติว่าเราจะเช่าชุดนี้นะคะ เราก็กดเช่าชุดค่ะ แล้วเราก็จะใส่ชื่อผู้เช่า แล้วก็ชื่อเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรนี้ก็ต้องใส่ให้ครบ 10 หลักนะคะ และอีเมลนะคะ เราก็จะยืนยันการเช่าชุดค่ะ พอยืนยันการเช่าชุดนะคะ จะเด้งมาที่หน้ากรุณาชำระเงินนะคะ ก็จะมีรายละเอียดการเช่าชุดนะคะ ก็จะมีบอกชื่อชุด ชื่อผู้เช่า ชื่อมีเบอร์โทร อีเมล วันที่เช่า คืนวันที่ แล้วก็มียอดรวมราคาชุดนะคะ วิธีการชำระเงินนะคะ ก็จะมีสแกน QR code โอนผ่านธนาคาร แล้วก็มีผ่านบัตรเครดิตนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเรายังไม่ได้ อันนี้เป็นแค่การจำลองนะคะ เรายังไม่ได้ตั้งให้มันสแกนได้จริงค่ะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะกดยืนยันการชำระเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือกธนาคาร วันที่โอนเงิน เวลาโอนเงิน จำนวนเงินนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกไฟล์อัปโหลดสลิปการโอนเงินได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปที่หน้าแอดมินบ้างค่ะ มาที่หน้าแอดมินนะคะ ก็จะมีเพิ่มชุดใหม่ได้ค่ะ มีแก้ไขชุดได้ สมมุติเราจะแก้ไขชุดนี้ เป็นชุดนักเรียนเฉยๆค่ะ แล้วเราก็จะตั้งเป็นราคาเป็น 1,100 พอเรากดบันทึกปุ๊บ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนแล้วค่ะ แล้วเราก็สามารถลบชุดได้ค่ะ เราก็กดลบไปแล้วนะคะ ค่ะ ก็สำหรับโปรแกรมการจำลองระบบร้านเช่าชุดก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ